กรี๊ดอีกกรี๊ดอีก ชอบเหลือเกินนะคะเสียงกรี๊ดที่ทำท่าไหนก็กรี๊ดขนาดดื่มน้ำยังกรี๊ดเลย เดี๋ยวนะทิชชู่นี้เก็บลงกระเป๋าทำไมคะโยนลงไปข้างล่างกันดีกว่า
ครับผม โอ้
อยากได้ไหมคะ
ย
เอาเก็บไปเถอะนะ
เกรงใจ
เออเก็บไปเถอะนะเมื่อกี้ได้เมื่อกี้ได้ผ้าพันคอไปแล้วใช่ไหมคะนี่เลยหนุ่มเดอะสตาร์คนล่าสุดของเรานะคะเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกในการเป็นเดอะสตาร์
<laughs> ครับผม ใช่ครับ ครับผม ครับผมก็รู้สึกดีใจนะดีใจมากก็เหมือนเป็นความฝันที่เราใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กครับผมแล้วก็พอออกมาก็ได้มาเจอแฟนๆทุกคนแล้วก็ได้มีผลงานเพลงออกมาให้ทุกคนได้ได้ฟังกันแล้วก็ได้ชื่นชมกันขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ นี่สุดยอดนะคะนี่เลยติดตามมานะคะแฟนคลับของเราค่ะชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ด้วยด้านบนนะคะจองจองตั๋วด้านหน้าไม่ทันนะคะก็เลยต้องไปอยู่ด้านบนแทน
ไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไรครับ
นะคะเป็นยังไงบ้างแฟนๆที่นี่น่ารักไหมคะที่เดอะมอลล์บางแค
ครับผม น่ารักมากครับน่ารักมากเลยครับก็เมื่อกี้ก็
นี่สุดยอดค่ะ
มีตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มีข้างบนอย่างที่บอกครับผมแล้วก็ทุกคนเหมือนแบบว่ามาดูแล้วก็อยากมีความสุขใช่แล้วก็พยายามจะส่งความสุขให้อย่างเต็มที่นะครับผมมาได้ได้ความสุขไหม
อ่า ใช่ ค่ะ เป็นไงคะ
อ่าขอบคุณมากครับ
โอ้โห ด้านหน้าสุดยอดเลยทีเดียว
ครับ
และวันนี้นะคะอยู่ในงาน Mini Motor Show ปกติเป็นคนขับรถไหมคะ
ครับครับผม
ขับรถด้วยถ้าให้เปรียบนะคะถ้าให้ มีแฟนคลับนะคะแล้วก็คุณก้างนะคะ
ครับ อ๋อมีแฟนคลับ
มีแฟนมีแฟนคลับ
ก้างก็ไม่ต้องขับ
ลงละ
รอเล่นครับรอเล่นครับ ครับ
อ่ะถ้าให้เลือกรถยนต์หรือว่ารถอะไรก็ได้หนึ่งคันแล้วพาแฟนคลับไปคุณกั้งจะเลือกรถอะไรอ่า
ครับผมก้างขอเป็นแบบว่ารถตู้ใหญ่เลยละกัน
เอารถตู้เหรอคะ
ใช่ครับผม
อะไรนะด้านล่างบอกอะไรนะไม่พอ
เล็กไปเหรอครับอ้าวก็ว่าทุกคน
เอาอะไรดีคะ
ก็นึกว่าทุกคนอยากจะแบบว่าอัดกันอยู่เยอะๆจะได้ใกล้ชิดกัน ไม่เอาหรอครับ
เดี๋ยววันนี้ไปจองเลยนะคะรถตู้นะมีมีค่ายไหนนั่นไงนะคะโป๊บมีมีรถตู้มาด้วยวันนี้นะคะเอาเลยค่ะเดี๋ยวให้คุณก้างฝากผลงานดีกว่านะคะ
ครับผมได้ครับ
ค่ะ
ครับผมก็เพลงจับนะฮะซิงเกิลแรกของกั้งนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะแล้วก็เร็วๆนี้ครับผมก็จะมีผลงานเพลงหรือว่าเป็นแบบว่าอ่าเป็นงานอื่นๆนะครับผมอยากให้ทุกคนคอยติดตามนะครับผมแล้วก็ได้เจอกันแน่นอนครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณก้าง
ครับ
ค่ะ และขออนุญาตค่ะเรียนเชิญค่ะท่านผู้บริหารเดอะมอลล์กรุ๊ปนะคะให้เกียรติในการถ่ายรูปนะคะร่วมกับคุณกั้งค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับผม
เอาเลยค่ะ
ดีครับ
อะไรนะ ทำไมอ่ะกั้งมอเตอร์โชว์ อ๋อ หรือว่าอ๋อนึกว่าชอบไปดูสาวๆมอเตอร์โชว์ เอาไม่ใช่เหรอ หรือว่าอยากหรือว่าหรือว่า อยากแต่งแบบสาวๆมอเตอร์โชว์
ขอบคุณนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว
ขอขอบพระคุณค่ะท่านผู้บริหารนะคะเดอะมอลล์กรุ๊ปด้วยนะคะเอาล่ะนะคะวันนี้ก็ได้มาพูดคุยของของปากของคอแล้วนะคะก็อย่าลืมติดตามนะคะงานของคุณกั้งด้วยนะคะตอนนี้เพลงออกมาเป็น
ครับผม เป็นซิงเกิลครับซิงเกิลแรกครับผม
ซิงเกิลนะคะซิงเกิลแรกไปเรียบร้อยแล้วเพลงต่อไปค่ะเป็นเพลงอะไรเอ่ย
ครับผมก็อยากให้เราติดตามนะครับผม
หรือว่าติดตาม อ่าติดตามกัน
บอกไม่ได้จริงๆแต่ใกล้มากแล้วครับผม
ใกล้แล้วนะคะเดี๋ยวไปติดตามกันขอเสียงปรบมือให้กับคุณกั้งเดอะสตาร์อีกครั้งค่ะ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอาละค่ะนะคะได้พูดคุยกับคุณกั้งเดอะสตาร์เรียบร้อยแล้วนะคะ